ครับในส่วนตรงนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีการที่ว่าเวลาเพื่อนๆนะครับได้น้องกบไปนะครับแล้วเราจะจัด ที่อยู่ให้เขาพื้นฐานอันนี้ผมจะบอกวิธีการคร่าวๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วแต่ว่าแต่ละคนต้องการความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้นะครับเป็นกล่องอเนกประสงค์ที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เราก็นำมาเจาะรูนะครับเพื่อใช้สำหรับระบายอากาศเพื่อให้เขามีอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ฟองน้ำก็ได้นะครับฟองน้ำหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่น้ำลงไปนะครับน้ำเราใส่เพียงแค่ประมาณท่วมเท้ากบนะครับเพราะถ้ามากเกินไปเดี๋ยวเขาอาจจะบวมน้ำได้นะครับ เราก็นำน้องกบนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับลักษณะอย่างนี้ หรือถ้าเรามีสเฟกนัมมอสนะครับคุณสมบัติของสเฟกนัมมอสก็คือมันเป็นพืชที่พืชแห้งนะครับอมน้ำเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับแล้วก็บีบให้หมาดๆนะครับ แล้วก็ปูพื้นกล่องก็ได้นะครับ เพื่อทำเป็นบกให้เขาหรือว่าปูทั้งกล่องเลยก็ได้เพราะว่ากบต้องการอยู่ที่ชื้นอยู่แล้วเขาไม่ได้ต้องการน้ำมากนะครับส่วนในเรื่องของกล่องเนี่ยก็แล้วแต่ความสวยงามนะครับเราอาจจะใช้เป็นตู้กระจกก็ได้กล่องอเนกประสงค์ทั่วไปก็ได้แล้วแต่เราครับผมในการทำความสะอาดนะครับให้ดูขนาดของที่อยู่เขาเป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่ามันมีพื้นที่มากพอเนี่ย อาจจะใช้การล้างประมาณ 3-4 วันหรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีกบน้อยๆเนี่ยแนะนำว่า 2-3 วันหรือว่าเขาขับถ่ายเมื่อไหร่เราก็ล้างให้ได้เลยนะครับย้ายเขาออกมาแล้วก็เอาอุปกรณ์มาล้างน้ำเปล่าก็เพียงพอแล้วครับหรือว่าถ้าเกิดน้ำแห้งเนี่ยเราก็เติมลงไปเล็กน้อยถ้าเกิดเรายังไม่อยากล้างนะครับ ครับหากชอบและอยากติดตามนะครับก็ฝาก channel ของรักบ้านเกิดด้วยนะครับ